ใครกินเผ็ดเก่งที่สุดในสตู SPD ด่านที่1พริกทอด
ชิลมาก หวานมาก
ผ่านด่านที่2ปลาหมึกเผ็ด
โอ้ยเย็นอ่ะ เป็นไร
ไม่ไหวอ่ะ
ยอมยอม
เผ็ดระดับที่3ทาโก้ซอสเผ็ด โอ้ผ่านหมดผ่านหมดระดับที่4ซอสเผ็ดเกาหลี
หวาน ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวผม
เผ็ดมากฮะ
ไม่ไหวครับผมขอยอมระดับที่5มาล่า เอาผ่านหมดความเผ็ดระดับที่6วาซาบิ
ยอมยอมค่ะไม่ไหวแล้ว
ระดับที่7ซอสพริกทาบาสโก ผ่านระดับที่8ขนมที่เผ็ดที่สุดในโลก
ผ่าน
ผ่านความเผ็ดระดับที่9ส้มตำโจโจะ
โอ้เผ็ด
ระดับสุดท้ายพริกขี้หนูสวนไทยไป ไม่เผ็ดเลยเหรอพี่ครีมไม่เผ็ดพริกขี้หนู แล้วคนที่กินเผ็ดเก่งที่สุดในสตู SP ได้แก่พี่ครีมไลท์และแบงค์ปี้
น้ำเขาอร่อย
นี่พี่ครีมเนี่ยชอบรสจับเลี้ยงมากทุกคนต้องไปลอง
บอกเลยที่สำคัญมีทุกตู้แช่ในเซเว่นอีเลฟเว่น
อย่าลืมไปลองนะครับสู้ร้อนสู้เผ็ดต้องสู้ด้วยเย็นๆไป